ขอบคุณนะคะ GM Cat สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋โดนัทนะคะ โดนัทเก๋สตอรี่นะคะ ยินดีทั้งสองบ้านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you so much thank you so much <laughs> จะพูดอะไรนักหนานะ เราไม่รู้จะพูดอะไรไง ก็พูดไป จำแมวได้หรือเปล่า แมวไหน <laughs> GM Cat ขอบคุณนะคะจำได้ค่ะจำได้เคยมาอยู่ค่ะ เคยเห็นอยู่ เหมือนจะเคย เหมือนเคยมีมาลัยน้ำใจให้ไหม หรือยังไงก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ขอโทษขออภัย ถ้าจำผิดนะคะ เมื่อเช้าก็เจอกันนะคะ เมื่อเช้าเจออยู่บ้านพี่กาแฟใช่ไหมหรือบ้านใคร โอ้ยทำไมความจำเราไม่ค่อยจะดี <laughs> จำแมวได้หรือเปล่า ขอบคุณนะคะเสีย สวัสดีค่ะ สุดห้ามใจรักพี่คุณชัดชัยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ เสียบอกว่า อ่านคอมเมนต์ผมเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยดูเดี๋ยวมันเป็นเนี่ย มันเป็นข้างในมันจะไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวเอาออกหน่อย เอาที่มันไม่ดีออก <laughs> เอาที่มันไม่ดีออกไป ตอนเราพี่เขาไปซื้อจากตลาดมันก็มองไม่เห็นเนาะ เอามันซ้อนๆกันแบบนี้ ก็หั่นส่วนใหญ่ก็จะหั่นประมาณ1 นิ้วเนาะ อันนี้ไปอันนี้ออก เขาเรียกอะไรนะมันเป็น เน่า เน่าใน ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ Thank you thank you คุณกาซ่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ระวีมินตรานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนี่ เราก็เอาแต่สวยๆ <laughs> ล้าง ผักเยอะเลย ผักเยอะเลย เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่อันนี้ด้วย อันนี้มันเต็ม 2 กะละมังเลยนะคะ <laughs> เลี้ยง <laughs> เลี้ยงผักนะ กินผักกินหญ้านะ จะได้ฉลาดใช่ไหม <laughs> จริงหรือเปล่าเนาะ นี่ สองกะละมังเลย 2 กะละมังเลย มาค่ะ เรามาหั่นหมูกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปตั้งเตาแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ GM Cat ตัวจริงมีคำว่าทีวี GM Cat TV ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ให้เก๋ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ GM Cat อ๋อ ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อเช้าเจอกันไหมคะ ใช่บ้าน ใช่ GM ไหมคะ หรือว่ายังไม่ได้เจอเช้านี้ เมื่อเช้าเก๋ว่าเก๋ไปอยู่บ้านพี่กาแฟนะ มีไหม GM Cat เอ๊ะ หรือบ้านใคร <laughs> ไปหลายบ้านจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ว่าไปหาใครบ้างเนี่ย ประมาณนั้นใช่ไหม จริงๆ <laughs> จำไม่ได้